สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องหลายๆนะ วันนี้บ่าวอ้อนก็สิพามาเบิ่งสวนสวนนี่แหละ นี่ที่เป็นข้างถั่วพู เนาะ ถั่วพูถั่วพู อืม ถั่วพู ข้างถั่วพู งามงาม บ่ทันได้ออกดอกครับ เนาะ นี่จะเป็น ย่านางย่านาง เห็นไหมท่านผู้ชม สาม อันนี้จะเป็นใบย่านาง หรือว่าไปแกงใส่หน่อไม้ หรือว่าเอา ไปปั่นเป็นน้ำ น้ำใบย่านาง แก้ร้อนในเนาะ แก้ร้อนใน นี่ยังยังไม่ยังไม่ติดดอกเลยยังไม่ติดหมาก นี่ต้นมะหุงมะหุงมะหุงนะ อันนี้อะไรข้อไก่เหรอมันไม่ใช่ข้อไก่มันโบแม่นข้อไก่ เบ่งข้อไก่บ่ แต่ว่ามันโบแม่นข้อไก่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันเป็นอ้าย อ้วนอ้วนอ้วน น้องกระต่าย น้องกระต่าย ดุกดิกดุกดิกดุกดิก กระต่ายสามตัว อ้วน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  น้องกระต่ายน้องกระต่าย สวัสดีครับอ้วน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  น้องน่ารักเหลือเกิน กระต่ายกระต่าย โรงเรือนกระต่าย หมอนี่กินอย่างเดียวหมอนี่ ปากบตียังเลย กินเอากินเอา กระต่ายกระต่ายอ้วนอ้วนอ้วน อ้วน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  อ้วนเอ้ย อ้วนอ้วนอ้วนแนมกล้องหน่อยอ้วน น้องน่ารักจัง นะ จ้าแล้วเนาะ เบิ่งชม หลังบ้าน หลังบ้าน นะพี่น้อง นี่เป็นนะผักทองบ่ ผักทองผักทอง หาก็ เริ่มงามใส่ ฝุ่นใส่ปุ๋ย อันนี้ปลูกไว้ กินกินยอดมัน หรือว่ากินดอกมันผักทองเนาะ นี่จะเป็นแตงแตงไทยว้ายติดดอกแล้ว แตงไทยติดดอกแล้วติดดอกแล้ว แตงไทยติดดอกเลย นี่จะเป็นมะเขือขน ที่เขาใส่ส้มตำนั่น อ๋อที่เขาใส่ส้มตำกัน ว้ายติดดอกแล้วหมักแตง ติดดอกแล้ว ว้าวถั่วก็มีอันนี้ถั่วฝักยาว เนาะถั่วฝักยาว เห็นไหม นี่บอกพี่น้องถั่วฝักยาว ก็ได้ตำอยู่เด้ ถั่วฝักยาว อ๋ออันนี้ก็มี ผักอีตูผักอีตู หรือว่าแมงลัก อย่างอันนี้ สาระเน่สาระเน่บ้านเราบ่อนอันนี้เราบ่อนเอามาปลูกซื้อในตลาดเลยเอามาปลูก อันนี้หญ้านะ เราจะถอนหญ้าทิ้ง เราจะไม่เก็บหญ้าไว้ แต่ว่า แม่ย่านพม่าผมรักนะ นะแม่เนาะ มันอะไร ผักชี หอมผักชี อ้าวไผ่เอาไม่ใช่ เนาะอันนี้เป็นสะระแหน่หรือว่ามิ้นท์นั่นเอง อันนี้ผักแพรว ผักแพรว อันนี้เป็น ต้นผงชูรส เราเอาไป ลวก หรือว่า อะไรกินก็ได้เนาะ ต้นผงชูรสเนี่ย อันนี้ใครเอามาปลูกวะ นี่ใครเอามาปลูก นี่อะไรเอ่ยนี่เพิ่งปลดล็อก ไม่กี่วันมาเนี้ย ปลดล็อกหวังว่าไม่กี่วันมาเนี้ย อ่า สวยงาม เพิ่งจะปลดล็อก เนาะน้องเนาะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อืม อันนั้นเพิ่นสิเลี้ยงหอย หอย หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ เลี้ยงหอย นะเลี้ยงหอย เอาหอยมาเพาะใช่ อันนี้ก็มีได้พี่น้องเอ้ย แตงบ่อ่อนเอามา เอามาปลูกไว้แตงไทย บ่ลามเครือเห็นบ่ เราก็ได้กินหมากแล้ว เราก็ได้กินหมากแล้วแต่ว่าดอกเอาหลายนี่นี่ดิหมากน้อยมันนี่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 นะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ อ่า นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นะนี่นะ นี่นะ ก็ติดดอกติดหมากแล้ว บอนซื้อมาจากตลาดซื้อเป็นลูกเป็นลูกมาแล้วก็ ซื้อลูกมันมาแล้ว เอาเม็ดมันนะ มาเสียบ มาเสียบ เม็ดมันมาเสียบใส่ เม็ดมันมาเสียบใส่ยาวแล้วลามไปเลยพอ เมื่อก่อนปลูกแตง แตงกวานะ ที่เราไปตำนะ นะ ว้ายโอเคเพิ่นเอาเอามาไว้นี่ตัว อันนี้เป็นหยัง ถูกกฎหมายละ ปลดล็อกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ปลดล็อกแล้วนี่สองต้นสามต้น ปลดล็อกแล้วสองต้นสามต้น นะนี่ ยังกินยอดมันวะ อันนี้ก็แมนนี่นะ กัญชา หรือว่าชาบ้านเรา เนาะ ปลูกเอาไว้ใส่ต้มไก่เพิ่นว่า โอเคเพิ่นว่าปลูกไว้ใส่ต้มไก่ได้บ่ออนเดอร์เพิ่นว่า แล้วสิพา มาเบิ่ง ไปเลี้ยงหอยพอหอยเป็น ตะไคร้นี่ตะไคร้ เบลอเบเทอร์เลย ว้าว หอยเบิ่งที่จับพี่น้องเบิ่งอันนี้ไข่ เป็นไข่หอยเชอรี่ เนาะ เนี่ย ไข่ เลี้ยงหอย จะเป็นหอยเชอรี่ เนาะ ก็มีหลายอยู่ดอกแต่ว่า มันลงเลย อันนี้กันเนี่ย อันยังนี่พี่น้องท่อมบ่ ท่อมท่อม ท่อมอันนี้ก็ปลดล็อกละบ่เป็นหยัง ขายได้อยู่ ว้า เห็นบ่พี่พี่พี่ นี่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 เห็นบ่ นี่นี่นี่อันนี้ไข่กันเองขึ้นมาไข่ ยังไงยังไงได้นี่ พอดีต้มได้นี่ มาพี่น้อง พอดีต้มพอดีต้ม ว้ายหอยยังหอยโปมันนะ หอยโปก็มีได้นี่ มันบ่เป็นหอยเชอรี่ดอกหอยโป อันนี้หอยโป หอยโปบ้านเฮาเนาะ หอยอันนี้เลี้ยงง่ายตัวพี่น้องหอยเชอรี่นี่ หอยเชอรี่นี่เลี้ยงง่ายหอยเชอรี่นี่ไข่มันจะเป็น สีส้มๆอย่างเงี้ยหอยเชอรี่ไข่มันจะสีส้มๆเนาะ อย่างเงี้ยสีส้มๆลูกมันหลายหลายตอนเนี้ย ลูกมัน เห็นบ่ นี่ก็ลูกมันปะ อันนี้ปลาหางนกยูง อันนี้หอยโป หอยโป หอยโป อ่ะ อยากขอบคุณขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวออนแต่ต้นจนจบ มีอย่างไรมีแต่ว่าขอบคุณขอบคุณเนาะ จ้าสบายดี